สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเเราควรจะต้องทำได้ดีกว่านี้แล้วนะครับผมไม่อยากใช้คำว่าถอดบทเรียน เพราะจริงๆประเทศไทยเนี่ยเราประสบภัยพิบัติรวมถึงอุทกภัยเนี่ยบางพื้นที่เป็นพื้นที่ซ้ำซากมาทุกๆปี อย่างเช่นอยุธยาเนี่ยนะครับหน้าน้ำมาเมื่อไหร่ รู้เลย อย่างน้อยๆพื้นที่นอกคันเนี่ยมาแน่นอนนะแต่เราก็จะเห็นสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแบบเดิมทุกปีทุกปีนะฮะเพราะนั้นสิ่งที่จำเป็นนะตอนนี้ผมคิดว่าคือในสิ่งที่รัฐบาลจะต้องมีความชัดเจน นะว่าถ้าภัยมานะครับแผนรับมือเป็นอย่างไรนะครับการแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับอย่างที่บอกว่าอย่างกรณีของน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่เองเนี่ยเราได้ข้อมูลล่วงหน้ามาหลายวันแทบจะเป็นสัปดาห์นะครับทั้งๆที่รู้ว่าปริมาณน้ำฝนตกเยอะขนาดนี้มากกว่าปีก่อนๆซึ่งปีที่ผ่านๆมาหาดใหญ่ก็ท่วมนะฮะเรารู้ว่าท่วมเยอะกว่าปีก่อนๆแปลว่าเอ่อเรารู้ว่าฝนตกเยอะกว่าปีก่อนๆแปลว่าปีนี้น้ำท่วมเยอะกว่าปีก่อนๆแน่นอนแต่กลับว่าการดำเนินการล่วงหน้าเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรไม่ได้เตรียมการล่วงหน้านะฮะช่วงที่น้ำเริ่มท่วมนะฮะถ้าเรามีการเตรียมเครื่องจักรเรือเครื่องหรือว่ารถใหญ่มาก่อนหน้านี้เนี่ยประชาชนกลุ่มเปราะบางนะครับที่ติดอยู่ในบ้านเรือนบ้านพักอาศัยก็อาจจะไม่ต้องสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินมากมายขนาดนี้นะถ้ารัฐจัดการล่วงหน้าได้อย่างดีเพียงพอรวมถึงศูนย์อพยพด้วยตัวผมเองก็มีโอกาสได้เข้าพื้นที่ตอนที่น้ำท่วมเยอะๆนะก็ได้ไปที่ที่มอนะก็จะเห็นว่าศูนย์พักพิงเนี่ยของเรายังบริหารจัดการได้ไม่ดีเท่าประเทศเพื่อนบ้านไม่ต้องดูไปที่ไหนไกลครับอย่างที่มาเลเซียเองเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าก็มีฝนตกในบริเวณมาเลเซียตอนเหนือเหมือนกันนะฮะแต่ว่าศูนย์พักพิงเขาสามารถบริหารจัดการได้ดีกว่าเราเยอะนะเข้าไปเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีมุ้งมีคอกให้ประชาชนอยู่แยกกันเป็นสัดส่วนนะวันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ดีว่าถ้าเราถ้าภาครัฐบริหารจัดการได้ดีกว่านี้เนี่ยน่าจะบรรเทาความเดือดร้อนและความสูญเสียของประชาชนได้ดีกว่านี้ครับ
ขอโทษค่ะ มองยังไงคะที่ตอนนี้ประชาชนในโซเชียลส่วนใหญ่เขากลายเป็นว่ามาโทษพรรคประชาชนที่ยกมือโหวตให้กับคุณอนุทินเป็นนายกค่ะ
ครับจริงๆในส่วนของตรงนั้นก็เป็นในเรื่องของการตัดสินใจทางการเมืองนะครับผมคิดว่าหน้าที่ของฝ่ายค้านเนี่ยเราวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาตอนนี้เนี่ยรัฐบาลคุณอนุทินนะครับบริหารจัดการในช่วงสถานการณ์ภัยพิบัติล้มเหลวอย่างไรเราวิพากษ์วิจารณ์เต็มที่แต่เราไม่ได้วิจารณ์อย่างเดียวนะฮะเราเองก็ทำงานในพื้นที่ร่วมกับประชาชนด้วยจะเห็นว่าสสลิซ่าภัคมลหนุนอนันต์นะฮะบัญชีรายชื่อรองโฆษกพรรคเนี่ยอยู่ในพื้นที่ติดมาในพื้นที่มาโดยตลอดนะครับไม่เคยออกเลยนะตัวผมเองตอนนี้ก็ร่วมจัดตั้งนะครับศูนย์ประสานงานส่วนหน้าเนี่ยนะครับกับเพื่อนๆสสแล้วก็อาสาสมัครของพรรคประชาชนนะเพราะนั้นเนี่ยในส่วนของการทำงานในพื้นที่เราก็ทำในส่วนของการทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับการวิพากษ์รัฐบาลอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยเราก็ทำเช่นเดียวกันครับ